สวัสดีครับ FC ที่กำลังติดตามรับชมช่องอธิภัทร นนทภาครับวันนี้เรามาอยู่ที่ถนนเส้น จะขึ้นน้ำตกคลองลานนะแต่ว่ายังไม่ถึงน้ำตกนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ ร้านส้มตำ อีแตงครกแตก ส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวลาบต้มยำก้อยเนื้อ ครับนี่ครับมาดูในร้านนะครับ มาหามาเจอกับแม่ค้าสวัสดีครับสวัสดีครับแม่ค้าครับชื่อร้านชื่ออะไรเมื่อกี้อ่านไม่ค่อยนั้น
ค่ะ ร้านส้มตำอีแตงครกแตก
อีแตงครกแตก EP นี้เราก็พามาทานส้มตำมีเมนูเด็ดๆแนะนำร้านอยู่ตรงไหนครับ
ทางขึ้นน้ำตกคลองลานค่ะอยู่ตรงสะพานหนึ่งเลยค่ะ
สะพานหนึ่งเขาเรียกสะพานหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะตลาดริมคลองสะพานหนึ่ง
ตลาดริมคลองสะพานหนึ่ง
ค่ะ
ก่อนถึงน้ำตกจากตรงนี้ไปน้ำตกคลองลานนี่กี่กิโลครับ
ประมาณ2 โล
ก่อนถึงน้ำตกคลองลานประมาณ2 โลโน่นครับน้ำตกคลองลานเห็นแวบๆอ่ะเดี๋ยวเรา เมนูมีอะไรบ้างครับ
วันนี้มีหลายอย่างเลยค่ะ
มีหลายอย่างนี่
ลาบต้ม
นี่
ลาบต้มยำน้ำ
ไก่ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูเมนูตรงโน้นอีกทีหนึ่ง
ส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างไข่ปิ้ง
อาจารย์พิมพ์เราเลือกเอาอะไร
เอาไข่ปิ้งสองฟอง
ไข่ปิ้ง2 ฟอง ไก่
ก็ไก่ชำ
ช่ำๆที่ไม่แห้งอะนะเราชอบแบบไม่แห้ง
ๆใช่ อันเดียวพอไหมเข้าทุกที่
พอแล้วก็เอาปีกอันหนึ่ง
นั่นน่ะสิ
เอาปีกอันหนึ่ง ข้าวเหนียว2 ห่อ
ค่ะเอาข้าวเจ้าหนึ่ง
ข้าวเจ้า1
ค่ะแล้วก็ไข่ปิ้งสอง
ไข่ปิ้ง2แล้วสั่งเป็นส้มตำอะไรไป
อ่าส้มตำปูปลาร้าค่ะเผ็ดกลาง
ปูปลาร้าเผ็ดกลาง
แล้วก็ลาบหมูค่ะ
ลาบหมูโอเค เดี๋ยวดูอันนี้เป็นอุ่นเนาะเรามาอุ่นนะครับ
ค่ะอุ่นก่อน
ที่เอาตังค์ก่อน ไม่ได้เอามา ปิดยัง
นี่อุ่นให้ร้อนๆก่อน
พรุ่งนี้รวยจะพรุ่งนี้เลย
ครับ
ใครอยากรวยมา
ชูรสก็จะพ่อมเอ้ยวิ่งชูรสให้หน่อยเด้อ
อันนี้เราก็มาดูส้มตำตอนนี้อาจารย์พิมพ์เขาสั่งเป็นส้มตำอะไร
ปูปลาร้าค่ะ
ปูปลาร้าแล้วมาดูในครกเขาว่าจะอร่อยขนาดไหน เอารสแม่ค้าเลยนะแต่ไม่ใส่มะกอกเนาะ
ค่ะ
ตำปูปลาร้า โน่นครับท่านผู้ชมก็มีนักท่องเที่ยวขึ้นน้ำตกวันนี้ไม่ใช่วันหยุด ช่วงเช้านี้คนขึ้นน้ำตกเยอะไหม
วันนี้เงียบค่ะเพราะว่าพอดีเขาประกาศปิดถนนตรงนี้ถึงวันนี้อะค่ะ
วันนี้เงียบเนาะ อ๋อเขาประกาศปิดถนนถึงวันนี้
จ้ะแต่พอดีเขาเสร็จเมื่อวานเย็น
อ๋อเราปิดไป2 วันเนาะ
ใช่ค่ะ ชูรสไปซื้อชูรส
ที่ร้านมีระบบสแกน QR code ด้วยนะครับ
อะไรอ่ะ
นี่แหละครับสองข้างทางก็จะเป็นร้านค้านะครับเขาเรียกสะพานหนึ่งครับตรงโน้นคำนวณสะพานหนึ่ง ปิดมา2 วันตอนแรกเขาบอกจะปิดวันนี้ด้วยแต่บังเอิญว่าเขาทำเสร็จเขาเร่งให้เสร็จ ก็จะมีร้านค้าสองข้างทางนะครับสองฝั่งเลยนะครับเนี่ย ท่านผู้ชมที่จะขึ้นน้ำตกคลองลานก็ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีของกินนะครับ สองข้างทางนี่เยอะมากครับท่านผู้ชมครับนี่นะครับ ส่วนเราก็มาหยุดอยู่ร้านนี้ ร้านส้มตำอีแตงครกแตก อ๋อถามหน่อยทำไมถึงชื่ออีแตงครกแตก
แตกไปใบหนึ่งแล้วค่ะคุณ
<laughs> สาเหตุที่ชื่ออีแตงครกแตกเนี่ยมาทีหลังนะเพราะว่าไปทำครกแตก1 ใบ โอเคเอา <laughs> แม่ค้าเนี่ยเล่นมุกหรือของจริง
ของจริงค่ะ
จริงเลยนี่ เอาตักเยอะๆหน่อยตักขึ้นมาโชว์เยอะๆหน่อย นี่โอเคครับเดี๋ยวเราไปที่โต๊ะกันก็จะอร่อยจริงสมคำเล่าล่ำลือจนครกแตกจริงหรือเปล่า นี่แหละครับที่นั่งครับที่นั่งก็จะประมาณนี้ จริงๆอ๋ออาจารย์พิมพ์ได้อะไรมากล้วยไข่
กล้วยไข่ค่ะ
กล้วยไข่จริงๆแล้วคนไม่เงียบอย่างนี้นะครับสาเหตุที่วันนี้คนไม่เต็ม ก็เพราะว่าเขาประกาศเขาจะหยุด3 วันรวมถึงวันนี้ด้วยนะครับแต่บังเอิญว่าเขารีบทำเสร็จก่อน เดี๋ยวต่อไปร้านก็จะไปอยู่ข้างในครับเขาทำให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยเดี๋ยวได้ไปดูพาไปดู โน่นนะครับที่คลุมผ้าเขียวไว้ นะครับ ที่นั่งสะอาดสะอ้านครับ นี่ก็เป็นเมนูครับรายการส้มตำนะครับ ส้มตำปูปลาร้า มี หลายๆอย่างครับราคาก็ตามนี้ครับท่านผู้ชม ส่วนอันนี้ก็เป็นกล้วยไข่
ลูกเบ้อเริ่มเลยค่ะหวานมากเลยค่ะอร่อย
หวีเท่าไหร่หวีเท่าไหร่
2 หวี30 บาทค่ะหวีละ 15
อ๋อก็ราคาปกตินะโอเคนะ
ถูกแล้วล่ะจะบอกว่าเนี่ยกล้วยไข่หลักการเลือกกล้วยไข่นะคะ
ต้องมีจุด
ต้องมีแบบคือถ้าเป็นจุดอย่างเงี้ยจะหวานมากค่ะมีจุด
หวาน ความหวานจะออกตามจุดเขาบอกจุดเยอะหวานเยอะ
ใช่ ถ้าผิวเกลี้ยงอ่ะจะไม่ค่อยหวานจะออกเปรี้ยวค่ะ
นี่ไหมครับรายการลาบต้มอาจารย์พิมพ์สั่งลาบหมูใช่ไหม
ใช่ค่ะลาบหมูสุกค่ะ
หน้านี้ก็มี รายการยำรายการยำรายการทอด นี่ครับ นี่ครับร้านก็จะอยู่ ถ้าเรามาจากสี่แยกคลองลานก็จะอยู่ทางซ้ายมือก่อนขึ้นน้ำตกคลองลานก่อนถึงน้ำตกคลองลานประมาณ2 กิโลเมตรครับท่านผู้ชมครับอยู่ทางซ้ายมือครับ ที่จอดรถสะดวกสบายติดถนนครับ